นั่นนายหรือนี่ไม้เขียวน้องรัก ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม ผอมลงไปเยอะเลยนะ หวังว่านายจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง พี่เป็นกำลังใจให้ เมื่อคืนก็มีข่าวว่าการหารือพูดคุยกันเป็นการภายในของสโมสรแมนยูซึ่งแม่งก็ยาวนานเหลือเกิน เรื่องของเมสันกรีนวูดเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือเพียงแค่การตัดสินใจของสโมสรว่าจะให้ตัวนักเตะกลับเข้าสู่ทีมหรือว่าปล่อยยืมตัวออกไปก่อน1 ปี ก็ต้องมารอลุ้นกัน ซึ่งเอาตรงๆนะ มึงรีบๆประกาศได้แล้ว โอ้โห มันนานเหลือเกิน มันกินเวลามาเนี่ย หลายเดือนแล้ว แหล่งข่าวที่มาจากคนใกล้ชิดรอบตัวของเมสันกรีนวูดบอกว่าณตอนนี้กรีนวูดกลับมาลงฝึกซ้อม ซ้อมแยกอะนะ อย่างหนักหน่วงมากๆ เขาต้องการที่จะกลับไปลงเล่นให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ณตอนนี้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็เอริกเทนฮากพร้อมที่จะสนับสนุนเขา เหลือเพียงแค่สิ่งเดียวคือรอการตัดสินใจจากทางสโมสร เขาอยากกลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดก็ได้มีคลิปการฝึกซ้อมยิงประตูของเมสันกรีนวูดปรากฏออกมาทางโลกโซเชียล ซึ่งผมคงจะไม่สามารถนำมาแปะลงได้เพราะว่ากลัวเรื่องของลิขสิทธิ์นะ สรุปสั้นๆง่ายๆว่ากรีนวูดอะจังหวะการจับบอลลักษณะการวางเท้ายิง แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะ ความเฉียบคมเนี่ยหายไปเยอะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนื่องจากตัวนักเตะไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลระดับสูงมาเป็นระยะเวลานาน คงต้องใช้เวลาในการเรียกเรื่องของจังหวะ เรียกเรื่องของความมั่นอกมั่นใจ สัญชาตญาณเก่าๆ ให้กลับมาของพวกนี้มันต้องใช้เวลา แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปว่าจากรูปหรือว่าภาพนิ่งนี้ที่ปรากฏออกมาปรากฏว่าเจ้าตัวนั้น ตัวเนี่ยผอมบางลงไปเยอะเลย ต้องใช้เวลาในการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ให้สามารถกลับมาลงเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกครั้งหนึ่งยังไงเด็กผีก็ขอหัวใจคนดูนะครับเป็นกำลังใจกับเมสันกรีนวูดให้ผ่านอุปสรรคชีวิตครั้งนี้ไปให้ได้ แต่ผมเชื่อว่าเจ้าตัวกำลังใจดี เพราะว่าพ่อของเจ้าตัวนั้นทำการอุ้มลูกน้อย มาให้กำลังใจตัวเองด้วยระหว่างการฝึกซ้อม สู้ๆเว้ยไม้เขียว พี่รอเองอยู่นะ ก่อนไปก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคลิปนี้ @allin ขอบคุณมากเด้อพี่น้อง